สวัสดีนะคะ คลิปนี้เป็นดวง เป็นสถานการณ์ความรักนะคะของคนที่เกิดวันอังคารนะคะในช่วงนี้คำว่าช่วงนี้ก็คือหลังจากคนดูคลิปจะอยู่ได้ประมาณ 1 เดือนถึง 3 เดือนนะคะ แล้วก็ เป็นดวงโดยรวมนะคะอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ขอให้รับแต่พลังงานบวกพลังงานที่ดีกลับไปนะคะหรือไม่ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะเพื่อการบันเทิงก็ได้นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ อดีตนะคะ ปัจจุบัน อนาคต ไพ่คำแนะนำนะคะ เรามาดูอดีตนะคะ Page of Wands คุณอยากมอบความรักให้กับใครคนหนึ่งนะคะแต่ว่าคนนั้นยังไม่รับรู้เลยซึ่งเขาก็อยู่ใกล้ๆกับคุณนะคะแต่ว่าเขายังไม่รับรู้เขายังไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณเลยนะคะในตอนนี้แต่ว่า คุณแค่มีความรู้สึกดีๆมอบให้กับเขานะคะคุณอยากจะมอบความรักอยากบอกความรู้สึกกับเขาให้เขาได้รับรู้นะคะเมื่ออดีตที่ผ่านมานะคะ ปัจจุบันนะคะ The High Priestess คุณเฝ้าอ้อนวอนขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ให้คุณได้สมหวังในความรักได้มีรักที่ดีนะคะแต่ว่าสำหรับบางคนบางท่านถ้ามีรักแล้วอาจจะเป็นรักที่ ยังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะคะ อนาคตนะคะ ว้าว The High Priestess ผู้หญิงแต่งงานนะคะคุณจะ อนาคตคุณจะมีความสุขสมหวังในเรื่องของความรักนะคะ ได้มีโอกาสมั่นหมายแต่งงานได้เลื่อนขั้นเลื่อนระดับนะคะในความสัมพันธ์นะคะ คุณจะเป็นคนที่มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ คุณก็เป็นคนที่จิตใจดีนะคะมีเมตตานะคะเป็นคนที่มีความสุขคุณเป็นคนที่เพอร์เฟกต์นะคะ และคุณจะได้ ได้รับความรักนะคะ จะมีความรักจะมีความรู้สึกมีความสุขเต็มเปี่ยมนะคะเปี่ยมล้นนะคะได้พัฒนาความสัมพันธ์นะคะบางคนถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานกันได้เลยนะคะจะมีความชัดเจนในเรื่องของความรักคุณเกิดขึ้นนะคะ ไพ่คำแนะนำนะคะ 8ถ้วย ให้คำแนะนำก็คือขอให้คุณชัดเจนในความรู้สึกของตัวเอง ถ้าสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ขอให้คุณซื่อสัตย์กับคู่ของคุณนะคะ และถ้าคุณซื่อสัตย์กับคู่ของคุณแล้ว มีใครเข้ามา มีคนอยากเข้ามาหาคุณนะคะ เมื่อคุณมีความรักแล้วนะคะ คุณก็จะปฏิเสธคนคนนั้นไปนะคะ คนที่พยายามเข้าหาคุณนะคะ คุณก็จะไม่รับสัมพันธ์ในเชิงชู้สาวกับบุคคลนั้นนะคะ เพราะว่าคุณมีคนรักที่ดีของคุณอยู่แล้วนะคะ คุณมีความชัดเจนกับตัวเอง ขอให้คุณมีความชัดเจน ต่อความรู้สึกของคุณ แล้วก็ต่อคู่ของคุณนะคะ แล้วถ้าเรามีความชัดเจนนะคะ กับตัวเราเองคู่ของเราแล้ว ใครก็เข้ามาไม่ได้นะคะ ใครจะเข้าเป็นมือที่3ของเราไม่ได้นะคะ ตบมือข้างเดียวไม่ดังแน่นอนนะคะ เรามาดูไพ่สรุปกันเลยนะคะ ขออภัยนะคะ ไพ่สรุปจะเป็นไพ่ Major Arcana เท่านั้นนะคะ ไพ่ใบไหนที่หยิบออกมาก่อนนะคะ ก็จะเป็นคำแนะนำจากไพ่นะคะ เป็นสถานการณ์จากไพ่นะคะ ไพ่สี่ถ้วยแสดงความรักความรู้สึกที่ดีต่อกันนะคะ ถ้าคนโสดจะมีคนมาสารภาพรักกับคุณนะคะ ถ้าเป็นคนที่มีคู่ คุณอาจจะโดนขอแต่งงานก็ได้นะคะ ความรักดีนะคะ คนเกิดวันอังคารนะคะ ว้าว มาแล้วไพ่ Major Arcana นะคะ The Lover คุณจะได้ไปฮันนีมูน คุณจะได้ ไปท่องเที่ยวด้วยกัน มีหาเวลาโรแมนติกด้วยกันกับแฟนของคุณกับคู่ของคุณนะคะ ว่าคุณจะได้ไปท่องเที่ยวไปมีเวลาที่ดีๆต่อกันนะคะ เติมความหวานให้แก่กันนะคะ ให้แก่ความรักนะคะ ในคู่ของตัวเองนะคะ พวกคุณจะได้ไปโรแมนติกกันนะคะ ฮันนีมูน บางคนจะได้ไปฮันนีมูนนะคะ ว้าว ยินดีด้วยนะคะ คนเกิดวันอังคาร ความรักดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันนะคะ Pay attention to the red flag นะคะสำหรับบางคนบางท่านจะมีสัญญาณเตือนนะคะ จะมีสัญญาณบอกคุณบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มาวางไว้ตรงนี้นะคะ โอ้ขออภัยนะคะ You deserve love คุณสมควรที่จะถูกรักนะคะ คุณสมควรที่จะถูกรักอยู่แล้ว เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีจิตใจดี เป็นคนอ่อนโยนนะคะ คุณเพียบพร้อมทุกอย่างนะคะ การเงินการงานนะคะ มีความรักนะคะ ความมีเมตตาให้กับทุกคนนะคะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ ว้าว Playfulness นะคะ ทำตัวเองให้เหมือนเด็กๆ ทำคู่รักของคุณนะคะ ทำคู่ของตัวเองนะคะ ให้มีความสุข ว่างๆ พวกคุณก็หาเวลาไป ออกเดทกัน ไปฮันนีมูนกันนะคะ พากันไปเที่ยว ไปเติมความหวาน ให้แก่คู่ของคุณเองนะคะ เพื่อความรักที่ยั่งยืน เพื่อเพิ่มเติม เพื่อกระชับสัมพันธ์ เพื่อเติมความรักให้แก่กันนะคะ หมั่นเติมความรักให้แก่กันนะคะ แล้วความรักของพวกคุณจะไม่มีวันจืดจาง แล้วก็ขอให้ซื่อสัตย์ต่อคู่ของตัวเองด้วยนะคะ มีความชัดเจนในตัวเองนะคะ ใครก็เข้ามาไม่ได้นะคะ มีความชัดเจนต่อคู่ของเรานะคะ แล้วก็ถ้าเป็นคนโสดก็จะมีคนมามอบความรักนะคะ คนวันอังคารนะคะ ส่วนคนมีคู่ก็คุณจะได้ไปฮันนีมูนกันนะคะ บางคนบางท่านอาจจะโดนขอแต่งงานเลยก็ได้นะคะ ยังไงขอให้ชาววันอังคารสมหวังในความรักนะคะ มีรักที่ดีที่จริงใจที่ซื่อสัตย์นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ